พี่โตขอช็อตนึงนะคะนิดนึงกล้องไหนจ๊ะ ไปพี่พร ถอยค่ะสีโพธิ์ดำถอยออกมาค่ะ หลบไปค่ะ เดินหน้ามานิดนึงนะคะพี่โตค่ะ เสียงหวานหวานมาก
ไม่จอร์จอันอีกอันดีกว่าอันนี้มันเต็มตัวเกินไปผมต้องการมีเดียมอันเนี้ยแล้วก็หันแต่ อยู่ตรงที่พี่โตอยู่ตรงเมื่อกี้ดีกว่าจ้ะเดินเดินเดิน อยู่นี่ได้กล้องไหนบอกโตด้วยว่ากล้องไหนจ๊ะ โตไปทางขวาตัวเองนิดนึงจ้ะครับผมนั่นล่ะ นี่แหละครับ แน่
นับนะคะพี่โต 5 5 4 5 4 3